อ่าสวัสดีครับผมผมผม wasan DIY นะผมวันนี้ผมก็ถือว่าเอ่อมีโอกาสดีมาแชร์นะผมเกี่ยวกับการใช้งาน Blynk ตัวใหม่นะผมหรือ Blynk IoT นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันระหว่าง Blynk IoT ที่แบบเอ่อแจกให้ฟรีกับ Blynk IoT ที่แบบเอ่อสมัครตัว Pro นะครับผม อ่ะเรามาดูตัว Blynk IoT ที่เอ่อมีการใช้งานฟรีนะผมซึ่งปกติเนี่ยอุปกรณ์การใช้งานฟรีบน Blynk IoT เนี่ยคือมันก็จำกัดนะครับตัว device นะผมในเรื่องของการใช้นะผมยกตัวอย่างครับ เช่นผมลองไปที่ตัวตั้งค่านะผมแล้วก็ไปที่ตัว user นะผมสังเกตว่ามันก็จะมีเรื่องของการนะผมเปิดสิทธิ์ให้ใช้งานแค่หนึ่ง user นะผม แล้วสามารถ ไม่สามารถทำอะไรมากมายมากกว่านั้นนะผมโดยในตัว Blynk IoT ที่ให้ใช้ฟรีนะผมตัวนั้นก็ตัวนี้ก็ยังจำกัดเรื่องของตัว tool นะครับเรื่องของการใช้งานนะผมนะครับตัว widget นะครับเดี๋ยวกลับไปดูนะผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวโปรเจกต์เรานะผม นะครับตัวพวก tool เนี่ยมันมีการจำกัดนะครับยกตัวอย่างนะครับผมก็ทำการ edit dashboard นะผม นะครับมันก็จำกัด tool ให้เรานะผมจำนวนเอ่อสิบ device นะผมเออสิบ widget นะผม คือมันก็จะจำกัดตัว widget ในการใช้งานนะครับสิบ widget นะผมไม่ว่าจะเป็นบนตัวเว็บ dashboard นะครับผมหรือบนตัว mobile application นะผม ต่อหนึ่งโปรเจกต์นะผมหนึ่งโปรเจกต์ต่อเอ่อสิบ widget นะผมนะก็จะมีส่วนในเรื่องของการจำกัดตัว เอ่อ visual นะผมหรือตัว pin ในการเลือกใช้งานนะผมนะครับสมมติว่าผมจะเลือกใช้ pin เพิ่มนะผมนะครับสมมติว่าสร้างเพิ่มนะผมยกตัวอย่างนะครับ ผมก็จะสร้าง pin เพิ่มนะผม นะครับก็จะจำกัดไว้สิบเหมือนเหมือนเหมือนกันนะผม ยกตัวอย่างนะผมก็ทำการสร้างนะครับ visual pin นะผม visual pin นะครับสร้างไปเรื่อยนะผม จนครบสิบ device นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มอีกอันนะครับไม่ได้นะเพราะว่าสังเกตว่าหนึ่งโปรเจกต์เราก็สามารถใช้ได้แค่ตัวเอ่อสิบ widget นะผมนะครับถ้าจากนี้ก็ต้องมีการเสียค่าบริการนะ โอเคอ่าเดี๋ยวเราทดสอบสร้างโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะผมลองสร้าง เอ่อ ครับโปรเจกต์ก็สามารถสร้างเพิ่มเลยครับอันนี้ผมก็ทำการโคลนนะผมจากโปรเจกต์เดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เนี่ยไม่ได้ครับมันสามารถใช้ได้แค่สองโปรเจกต์นะผมต่อ ต่อต่อหนึ่ง user นะผมเอาง่ายๆคือหนึ่ง user จำกัดนะครับสามารถใช้ทำงานได้สองโปรเจกต์นะผมซึ่งแต่ละโปรเจกต์เนี่ยคือจำกัดตัว เอ่อ visual นะผม visual หรือตัว widget ในการใช้นะผมแค่สิบ widget นะผมนะครับจำกัดสิบ widget นะผม แล้วก็ ตัว Data Stream ครับผมก็จำกัดแค่ เอ่อสิบ Visual เอ่อสิบ Visual Pin นะผม อันนี้คือตัวที่เปิดให้ใช้ฟรีนะผม ก็ถือว่าสามารถใช้ได้นะผม แต่ถ้าเป็นพวก tool พวกอะไรนะ พวกอุปกรณ์ tool ที่แบบว่าเราต้องการเพิ่มแบบนี้ให้มันมีความงดงามอะไรเงี้ยครับผม หรือพวกเอ่อ widget ที่ต้องการแสดงภาพแสดงพวก เอ่อเกจวงกลมนะผม แล้วก็แสดงพวก เอ่อ map พวกแกลเลอรี่พวก custom chart อะไรเงี้ยครับผมมันไม่สามารถทำได้นะผมเพราะเนื่องจากมันต้องมีการอัปเกรดนะผมหรือมีการเสียค่าบริการรายเดือนให้กับตัว Blynk IoT นะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอีกอันนึงครับ เป็นตัว Blynk แบบมีการเสียค่าบริการครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ทำการนะผมผมสมัครใช้งานเป็นตัว Pro นะผมอ่ะเรามาดูตัวอย่างครับ ตัวนี้ก็มันสามารถสร้างโปรเจกต์ได้นะครับ น่าจะต้องไปดูครับ Pro ที่ผมใช้นะครับลองไปดูว่า Pro ที่ใช้อะไรครับ เราไปดูที่ตัว user กันนะครับผมนะครับ คือซึ่งข้อดีมันคือตัว user เองเนี่ยเราสามารถนะครับผมอ่า assign ได้ว่าคนใช้งานเนี่ยเป็นประเภทไหนครับ เป็นแบบเอ่อเป็นแบบ user หรือ admin นะผม ซึ่งการการเซต user เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่า user เนี่ยมีความสามารถในการเซตอะไรได้บ้างครับผม ซึ่งตัวนี้ผมผมชอบครับหรือว่าชอบมากเลย เพราะมันสามารถกำหนด user ว่า user คนนี้อ่ะสามารถทำอะไรได้บ้าง ตั้งค่าเซตค่าหรือเปลี่ยนค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถเซตค่าความสำคัญให้กับตัว user แต่ละคนนะผม หรือ admin admin เนี่ยคือเราสามารถสร้างได้เหมือนกันว่าแอดมินคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเนี่ยแอดมินแต่ละคนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถเอ่อ generate ให้เข้าไปครับผม โอเคครับอ่าเรามาดูต่อว่าตัวที่ผมใช้นะผมใช้เป็นตัว ตัว Pro นะครับ ตัว Pro นี่ก็ของผมนี่ก็ Pro ผมอยู่ที่ประมาณสักนี่ครับเนี่ย Pro ที่ผมจ่ายไปนะครับสี่สิบเหรียญนะครับ ต่อสี่สิบสองเหรียญต่อต่อเดือนนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่ครับสิ่งที่ได้ก็นะครับผมต้องดูแอป มันก็เป็นตัวแอปไอ้ widget นะผม ก็แบบ Pro Mobile นะตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้ Data Stream ได้สองร้อย Data Stream นะครับ สามารถใช้ Data Stream ได้สูงสุดนะสองร้อย Data Stream นะผม ต่อต่อหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ มี Data Storage นะครับนะครับ มี Data Storage ที่เราสามารถใช้ได้ประมาณหกเดือนนะครับผม แล้วก็อื่นก็ก็มีกันหมดนะครับนะครับ แล้วก็ตัว device include in plan นะผมก็สี่สิบร้อยห้าร้อยตัวนี้มันก็ตัวเพิ่มนะผม แล้วก็ โอ ที เอ แล้วก็ user include นะผม plan นะก็นี่อยู่ที่ประมาณสี่สิบถึงหนึ่งพันนะผมคนนะครับ ถือว่าเยอะมากเลย ครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีการเสียบริการข้อดีนะครับอ่าเดี๋ยวข้อดีเรามาดูว่ามันก็สามารถเซตนะโปรเจกต์มากมายแล้วก็เรื่องของตัวตัวโปรเจกต์เองเนี่ยเราก็สามารถนะครับเซตตัว Data Stream ได้มากมายนะครับผมนะครับสองร้อย Data นะครับสังเกตว่าผมสามารถใช้ได้ฟรีทุกตัวครับผมนะครับฟรีหมดเลยทุกตัว ซึ่งมันจำกัดนะผมต่อหนึ่งโปรเจกต์อยู่ที่ประมาณสักเอ่อสองร้อยห้าสิบห้า widget นะผมถือว่าโอ้โหใช้แบบ unlimited เลยครับใช้แบบแน่นๆเลยครับ ผมว่าหลักๆหนึ่งโปรเจกต์ก็ไม่น่าไม่น่าจะเกินสิบห้า สิบหกก็แล้วแต่ความยากแต่ละโปรเจกต์หรือโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์มันมีหลายหน้าเงี้ยเราก็อาจจะเพิ่มนะครับหน้าไปอาจจะผมว่าอย่างมากอ่ะไม่ไม่ถึงห้าสิบหรอกถึงแม้จะมีหลายหน้าครับผมไม่น่าจะถึงครับโอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวแอปครับว่ามันสามารถทำอะไรบ้างแอปครับเราไปดูที่ Mobile Application กันครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดดูว่าตัวที่ผมล็อกอินเป็นตัว Mobile Application เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับอ่านี่ครับไอตัวนี้เป็นตัว Mobile Application ที่ผมทำโปรเจกต์ไว้นะผมสังเกตว่ามันนะผมสามารถ add พวกภาพซึ่งภาพเนี่ยเราสามารถใช้ได้ครับผมเป็นภาพ ยู อาร์ แอล นะผมเอามาแปะไว้แล้วก็เรามาดูครับตัวโปรเจกต์ตัวอย่างโปรเจกต์ในเรื่องของการระบบการ tracking นะผมนี่ตัว map ของมันที่มันสามารถทำได้นะผมครับผมแล้วก็มาดูต่อว่าเป็นไงครับเรามาดูเรื่องของตัวหน้าตาอะไรเงี้ยเราสามารถ assign ดีไซน์ตามความต้องการเราได้เลยนะผมค้างเด้งหลุดครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวตัว tool ครับเอ่อตัวเอ่อตัว widget ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกดตั้งค่าครับเป็นไรนี่เป็นการแนะนำไม่เฉยครับผมอ่าแล้วก็เรากด add widget ดูครับสังเกตว่า widget มันสามารถใช้ทุกตัวนะครับผมครับโดยไม่จำกัดนะครับผมสามารถใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบห้านะครับผมเนี่ย widget ใช้ได้หมดครับผมแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย widget มันก็อาจใช้ได้น้อยนะครับผมมันก็จะมีความเอ่อยุ่งยากนะครับผมนะผมว่าถ้าใครที่บอกว่าอยากจะลงทุนทำเนี่ยอาจจะสมัครเป็นรายปีรายปีมันอาจจะถูกกว่านะผมถูกกว่ารายเดือนนะผมเนี่ยวันนี้ตัวโปรเจกต์ที่ผมทำนะผมที่ผมใช้อยู่ก็อยากจะใช้ก็ลองทดสอบดูครับผมถ้าอยากอยากให้ลองดูนะผมหรือถ้าใครอยากใช้ก็พยายามแชร์กับเพื่อนอย่างเงี้ยครับผมให้มันสามารถหารกันได้อะไรเงี้ยมันก็จะถูกลงนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างโปรเจกต์นะที่ที่ทำนะครับ นะครับ มันก็จะหน้าตามันนี่แล้วก็ส่วนตัว dashboard เองก็ ก็จะมีตัว dashboard นะครับที่เราต้องการดีไซน์ไงเราก็สามารถดีไซน์ได้นะผม ตัวอย่างนะครับก็ดีไซน์เป็นรูป map รูปอะไรก็แล้วแต่เรานะผม นะครับเรากด full screen นะผมนะครับก็จะดูลักษณะนี้ครับ นี่ก็โปรเจกต์ที่มันออฟไลน์อยู่นะผมก็จะขึ้นแบบนี้นะผม นะครับ ก็ลองดูครับว่าใครสนใจยังไงก็ลองดูนะผม ซึ่งมันมีลูกเล่นเยอะมากครับ มันเป็นตัวที่น่าสนใจมีลูกเล่นเยอะแล้วก็มีความหลากหลายกว่าตัวเก่า ถามว่าตัวเก่ายังใช้ได้ไหมใช้ได้นะผม แต่ถ้าเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถ install เอง หรือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเซตเอง หรือใช้บริการบนคลาวด์ที่เรา install เองนะครับผม ส่วนฝั่งของเขาเองก็ปิดให้ใช้บริการถาวรแล้วนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะผมตัว Blynk ตัวใหม่นะครับลองเล่นลองศึกษาดูครับ โอเคครับ ติดตรงไหนก็เดี๋ยวมาคุยกันครับ ครับ สวัสดีครับผม
Think it's time to reload.